นไม่ดีในแบบที่เธอพอใจ
คุณกับผมมีเรื่องต้องคุยกัน
หนูว่าแปลกๆแล้วล่ะค่ะคุณรถ ไม่ใช่แฟนแต่มาหาบ่อยมาก แล้วคุณนนท์ก็ดูมีลับลมคมในแบบนี้ตลอดคุณรถว่าไม่แปลกหรอคะ
แปลก แล้วท่าทางจะหายนะตามมาด้วย
คุณมีอะไรคะ
คุณต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบอะไรคะ
เพราะคุณคอยสนับสนุนในรัก ในรักถึงกำลังจะต้องเสียเงินเป็นล้านๆเพื่อซื้อบ้านให้พวกนั้น
แต่นั่นคือแม่แท้ๆของคุณนะคะ ทำไมคะ ที่คุณได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่โตอย่างสุขสบายทำไมคุณรักถึงจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆให้แม่อยู่อย่างสุขสบายเหมือนคุณไม่ได้ คุณนี่มันใจดำจริง
ผมเนี่ยนะใจดำ
ใช่ค่ะ
ถ้าในรักจะซื้อให้เขาอยู่คนเดียวผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่นี่เขาจะเข้าไปอยู่กับชายชู้ชัดๆคุณจะให้ผมใจดีกับคนที่ทำลายครอบครัวผมใจดีกับคนสองคนที่ทำร้ายจิตใจพ่อผมจนย่อยยับ คุณเห็นไหม พ่อผมต้องกลายเป็นคนไม่แข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้ในรักต้องกลายเป็นเด็กที่ผมต้องคอยปกป้อง ผมยังจำภาพตอนเขาเด็กๆ ที่เขาร้องไห้คร่ำครวญหาแม่ทุกคืนได้ติดตามไม่เคยลืม แต่วันนี้เขากลับมา เขากลับมาทำไม กลับมาหลอกเอาผลประโยชน์จากครอบครัวผมอีกไง เขาไม่ได้มีจิตสำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วคุณว่าใครใจดำกันแน่ ผมขอร้องละสา คุณช่วยพูดกับในรักที ในรักมันฟังคุณ
ไม่มีใครเลยจะเคยฟังกันชีวิตของฉันต้องการอะไรตัดสินให้ฉันไม่ดีในแบบที่เธอพอใจ